นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกุศลธัมมาอกุศลธัมมา อัพยากตาธัมมาที วันนี้เป็นวันที่ 11 เมษายน 2535 เป็นวันเสาร์ ขึ้น 9 ค่ำเดือน 4 ที่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายมาทำบุญในวันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันเนื่องในการสงกรานต์ วันสงกรานต์จริงๆเฮ้ย ทำเทศไงวะ จับเอาไปเปิดข้างนอกเปิดนอก เพราะพี่ลาบมาฟังเทศ ไปเปิดข้างนอก แต่ความจริงวันสงกรานต์เป็นวันที่ 13แต่อาศัยว่าเมื่อวานนี้ทำบุญวัน8 ค่ำ ก็เลยทำต่อเรื่อยไปถึงวันที่ 13 เลิก เขาขึ้นต้นวันที่ 13 เราเลิกวันที่ 13 จะได้ไม่ไปชันกับวัดยางใช่ไหม เป็นนั้นว่าการทำบุญของบรรดาท่านพุทธบริษัท หวังว่าทุกคนคงทราบแล้วว่าการเข้าวัด หมายถึงการไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าวัดเป็นสถานที่ทำบุญทำกุศล ทำคนให้มีความสุขเมื่อตายไปแล้ว อย่างน้อยที่สุดที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจคิดว่าจะมาทำบุญ ตั้งใจไว้ 2-3 วันแล้วว่าจะมาทำบุญ คิดว่าวันพระจะไปทำบุญที่วัด แต่บังเอิญไม่ทันถึงวันพระตายเสียก่อน เพียงเท่านี้องค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่ามีจิตเป็นกุศลก่อนจะตาย ตายแล้วก็ไปสวรรค์ทันที ที่ยังไม่มาทำบุญนะ เพราะว่าจิตเป็นบุญแล้วบุญไปเกิดตั้งแต่คิด ตอนนี้ในเมื่อท่านทั้งหลายมาถึงวัดอันดับแรกทุกคนตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ที่จะธูปเทียนมาปักบูชาหน้าพระเป็นการบูชาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าหนึ่งพระธรรมหนึ่งพระสงฆ์หนึ่ง ทั้งสามรายการนี้จัดเป็นอนุสติ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นพุทธานุสติ นึกถึงพระธรรมเป็นธรรมานุสติ นึกถึงพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติ อนุสติอย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ ที่ท่านนึกอยู่นำให้ไปสวรรค์ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตเป็นอารมณ์เป็นกุศล หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็ตั้งใจสมาทานศีล คำว่าศีลนี่แปลว่าปกติ ให้มีความรู้สึกปกติเราจะไม่ฆ่าสัตว์ เราจะไม่ลักทรัพย์ เราจะไม่ประพฤติผิดในกาม เราจะไม่พูดมุสาวาทเราจะไม่ดื่มสุราและเมรัย ตอนท้ายจะบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติ คนที่มีศีลชาตินี้ก็เป็นสุขชาติหน้าก็เป็นสุข สีเลนะโภคสัมปทา คนที่มีศีลชาตินี้ก็ไม่จนชาติหน้าก็ร่ำรวยมาก สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลเบ็ดจะเป็นปัจจัยเข้านิพพานได้โดยง่าย นี่เป็นบุญขั้นที่สองที่บรรดาพระพุทธบริษัทธรรม ขั้นที่สามตั้งใจฟังพระสวด ขั้นที่สี่ตั้งใจฟังพระเทศน์ อันนี้มีอานิสงส์เหมือนกัน การฟังพระสวดจิตเป็นสมาธิ ฟังพระเทศน์จิตว่างจากกิเลส รวมความว่าทั้งสองอย่างนี้มีอานิสงส์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พระสวดบทที่มีความสำคัญมากที่สุดในพุทธศาสนา คือบทมาติกา คำว่ามาติกานี่ก็แปลว่าแม่บท เพราะอภิธรรมการฟังอภิธรรมบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีอานิสงส์มาก แต่เข้าใจว่าเทศวันนี้คงจะได้แค่ครึ่งเดียว ไม่สงอภิธรรมนะ ก็จะไว้ต่อวันที่13อีกครึ่งหนึ่งดีไม่ใช่งา ดีนะ เทศวันนี้ไม่จบ ถ้าจะเขียนจบก็มากินข้าวกัน เป็นว่าการฟังอภิธรรมในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ฟังอภิธรรมครั้งเดียวจะมีอานิสงส์ยันความเป็นอรหันต์ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามพระพุทธกัสสป คือก่อนองค์นี้ หนึ่งองค์ เวลานั้นพระพุทธกัสสปทรงเทศอภิธรรมสอนพระ บรรดาพระทั้งหลายฟังแล้วก็ตั้งใจจะจำให้คล่องตัว จึงได้รวมตัวกันเข้าไปอยู่ในถ้ำถ้ำหนึ่ง ถ้ำนั้นมีค้างคาว500ตัว ค้างคาวนี่นอนกลางวันหากินกลางคืน พอตอนกลางวันก็เอาเท้าจับเพดานถ้ำห้อยหัวลงนอนหลับ เวลานั้นพระเข้าไปในถ้ำนั้น พระไม่เป็นภัยกับค้างคาว เพราะพระไม่ฆ่าสัตว์ แต่ถ้าว่าพระท่านก็สวดอภิธรรม ซ้อมกันให้เป็นการคล่องตัว เพื่อผลการปฏิบัติ เพราะถ้าฟังมาแล้วไม่ซ้อมไม่คล่องตัวนึกไปออกปฏิบัติไม่ถูก ก็ซักซ้อมกันเวลาที่พระซักซ้อมกันก็เหมือนกับพระสวดเมื่อกี้นี้ ว่าพร้อมๆกัน เสียงเสมอกัน ว่าจังหวะจากคนเสมอกันก็ฟังเพราะ สำหรับค้างคาวนั้นก็ไม่รู้ว่าท่านที่ไปสวดเป็นพระ แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านที่ไปสวด สวดบทอะไร แต่ว่าชอบใจในเสียงของพระ ฟังไม่รู้เรื่องด้วย ไม่รู้ว่าเป็นพระด้วย ไม่รู้ว่าเป็นพระธรรมะด้วย แล้วพอใจในเสียง อภิธรรมเมื่อกี้ที่เป็นแม่บท คำว่าแม่บทหมายความโดยย่อตัดหัวข้อมาสวด ถ้าจะสวดให้ละเอียดจริงๆก็ใช้เวลามาก ข้างข่าวฟังไปฟังไปมีความเพลิดเพลิน ในที่สุดก็หลับ หลับทั้งหมดทั้ง500ตัวในระหว่างเสียงธรรมะ เมื่อหลับแล้วเท้าก็หลุด จากเพดานของถ้ำ หล่นลงมาตายทั้งหมด500ตัวพร้อมกัน จะยังไง ตายพร้อมกันหรือเปล่า ตายด้วยกันนะเขาไม่พร้อมกันห่างนาทีครึ่งนาทีอาจจะมีนะ <laughs> พอพร้อมกันให้หาโกหกนะ ตายทั้งหมดเมื่อค้างคาวตายทั้งหมดอาศัยที่เสียงชอบใจในธรรม เขาท่านถือว่าจิตเป็นมหากุศลเพราะเป็นธรรมใหญ่มากอภิธรรมเป็นธรรมใหญ่มาก ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงตรัสว่าบรรดาค้างคาวทั้งหมด ก็ไปเกิดบนเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ค้างคาวตัวผู้เป็นเทวดา ค้างคาวตัวเมียเป็นนางฟ้าหรือไง เรื่องข่าวตัวผู้เป็นนางฟ้าค้างคาวตัวเมียเป็นเทวดาก็เป็นกระเทยไปนะ ต่อมาเธอก็มีความสุขบนสวรรค์ หลังจากพระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสมณโคดม อุบัติขึ้นแล้วในโลก เธอทั้งหลายเหล่านั้นก็ลงมาเกิดเป็นคน แต่ก็มาเกิดเป็นลูกของชาวประมง มาหากินในการทำปลาที่อีกชาวประมงต้องหาปลากิน แต่ว่าเวลานั้นมีพระสำคัญอยู่องค์หนึ่งคือพระสารีบุตร พระสารีบุตรที่เป็นที่ชอบใจของทั้งผู้ใหญ่และเด็ก คนแก่ก็ชอบใจพระสารีบุตร คนหนุ่มคนสาวก็ชอบใจพระสารีบุตร เด็กๆเล็กๆก็ชอบใจพระสารีบุตร ทั้งนี้พระสารีบุตรเป็นพระที่มีความฉลาดมาก ก็มีจิตเมตตาสูง ลีลาอันใดคนปฏิบัติกับคนแก่ก็ปฏิบัติลีลานั้น ลีลาใดที่คนหนุ่มคนสาวชอบใจก็ปฏิบัติตามลีลานั้น ลีลาไหนที่เด็กชอบใจก็ปฏิบัติตามลีลานั้น เวลานั้นตามพระไตรปิฎกท่านบอกว่าพระสารีบุตรเวลาจะเข้าบ้าน ก็มีเครื่องเล่นของเด็กมากถือไป เด็กเห็นพระสารีบุตรเขาแล้วก็วิ่งมา กอดหน้ากอดหลังดึงสบงดึงจีวร ต่างคนดังกล่าวว่าเวลานี้หลวงลุงสารีบุตรมาแล้วหลวงน้าสารีบุตรมาแล้วหลวงอาสารีบุตรมาแล้ว แล้วพระสารีบุตรก็นั่งลงเล่นกับเด็ก จนเป็นที่ชอบใจแล้วจึงไปหาผู้ใหญ่เพราะเด็กพอใจแล้ว เป็นอันว่าพระสารีบุตรเป็นพระที่มีเสน่ห์มาก ชอบเป็นที่ชอบใจของคนทุกชั้น เวลานั้นพระสารีบุตรได้ไปบ้านชาวประมง บรรดาลูกชาวประมงทั้ง500 คนไม่ใช่พ่อเดียวแม่เดียวนะ คนละพ่อคนละแม่ แต่ว่าอยู่กลุ่มเดียวกัน เมื่ออยู่กลุ่มเดียวกันไม่เห็นพระสารีบุตรต่างคนต่างก็ชอบใจ พอเด็กพวกนั้นโตขึ้นก็มีความเลื่อมใสในพระสารีบุตรมาก อยากจะบวชในพุทธศาสนา จึงขออนุญาตพ่อขออนุญาตแม่ไปขอบวชในสำนักของหลวงลุงพระสารีบุตร พ่อแม่ก็อนุญาต เมื่อพ่อแม่อนุญาตแล้วก็บวชในสำนักของพระสารีบุตรทั้ง500 องค์ ต่อมาในพรรษานั้น ปรากฏว่าพระพุทธเจ้า เมื่อแสดงยมกปาฏิหาริย์เสร็จ ที่ หลังจากนั้นแล้วก็เสด็จไปสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ไปแสดงพระธรรมเทศนาพระอภิธรรมสอนพุทธมารดา เป็นการสนองพระคุณ ต่อมาวันหนึ่งพระพุทธเจ้าเวลาเช้า เวลาท่านเทศน์ท่านไม่เป็นไรบรรดาเจ้าพุทธบริษัททั้งหลาย แต่ร่างกายที่ขึ้นไปเอากายเนื้อขึ้นไปด้วย พระพุทธเจ้าขึ้นไปไม่ได้ใช้มโนมยิทธิใช้อภิญญาเต็ม ใช้กายเนื้อขึ้นไปด้วยขอเล่าย้อนหลังอีกสักนิดหนึ่ง ขณะที่พระเจ้าขึ้นไปถึง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระอินทร์ก็มารับ แล้วก็นิมนต์ให้พระเจ้าประทับบนพระแท่นบรรทมศิลาอาสน์ แต่ว่าพระแท่นบรรทมศิลาอาสน์นั้นปรากฏยาว30 โยชน์ กว้าง15 โยชน์ สูง15 โยชน์ พระอินทร์ก็คิดว่าพระพุทธเจ้ามีความสูง8 ศอกมนุษย์ ท่านนั่งบนพระแท่นบรรทมศิลาอาสน์ก็จะเหมือนแมลงตัวเล็กๆเกาะอยู่บนเตียง พระพุทธเจ้าทราบความรู้สึกของพระอินทร์ก็โยนผ้าสังฆติไป เมื่อโยนผ้าสังฆติไปแล้วปรากฏคลุมพระดวงกมลศิลาอาสน์พอดีแล้วก็ทรงประทับมีร่างกายใหญ่โตพอดีกับดวงกมลศิลาอาสน์ หลังจากนั้นองค์พระบรมโลกนาถก็ตรัสว่า พระกาพระอินทร์นะ ถ้าขอไปตามพุทธมารดามา พระอินทร์ก็ใช้เทวดาไปตามพุทธมารดามาเพื่อฟังเทศน์ ตอนนี้เวลาเช้าเวลาที่ท่านขึ้นไปบรรดาท่านทั้งหลาย ถ้าเอากายเนื้อไปด้วย กายเนื้อมันต้องกินอาหาร เมื่อถึงเวลาเช้าของมนุษย์ ท่านก็แสดงพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งเหมือนท่านทุกอย่าง เป็นพุทธนิมิตเทศต่อ ตัวท่านเองก็ลงมาบิณฑบาตที่เมืองมนุษย์ เมื่อฉันข้าวเสร็จก็ขึ้นไป ทั้งนี้เทวดาและพระอินทร์คนหลายจะไม่รู้เรื่องเลย คือมีความสังเกตไม่ได้ว่าท่านเปลี่ยนตัวกัน องค์ที่เนรมิตนั้นก็เหมือนท่านทุกอย่างเทศต่อไปตามปกติ ต่อมาวันหนึ่งปรากฏพระเจ้าทรงทราบ ว่าวันนี้เป็นวันที่ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรทั้ง500 คนจะเป็นพระอรหันต์ เพราะว่าบุญเก่าที่ฟังอภิธรรมมาจากชาติก่อนในสมัยที่เป็นค้างคาว ตอนเช้าพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าลงมาเทศน์ ขอโทษลงมาบิณฑบาต เมื่อรับบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปคอยพบพระสารีบุตรที่บอกขอบสระโปกขรณี เมื่อพระสารีบุตร กลับมาจากบิณฑบาตพบพระพุทธเจ้าแล้วเข้าไปนมัสการ องค์สมเด็จพระจิตมารยังมีพุทธิการว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร ลูกศิษย์ของเธอทั้ง500 องค์ เดิมทีเขาเป็นค้างคาวเกิดในสมัยพระพุทธกัสสป เป็นนอนอยู่ในถ้ำ แล้วฟังเสียงพระสวดอภิธรรม ฟังเสียงเพลินไปในที่สุดก็หลับหลับก็หล่นมาตายทั้ง500 ตัว โดยอานิสงส์ที่เขาฟังอภิธรรมทั้งๆที่ไม่รู้เรื่องว่าเป็นธรรมะ ไม่รู้ว่าผู้พูดผู้สวดเป็นพระ ไม่รู้ว่าคำสวดเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอใจแค่เสียงเท่านั้น บุญอันนี้บันดาลให้เขาทั้งหลายเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ต่อมาก็มาเกิดเป็นลูกชาวประมง วันนี้เป็นวันที่บรรดาพระทั้งหลายทั้งหมดบุญเก่าเข้ามาถึง คือการฟังอภิธรรมนั้นเข้ามาถึงผลเข้ามาถึง ถ้าเขาได้ฟังอภิธรรมเป็นแค่จบเดียว ก็จะสามารถบรรลุมรรคผลได้ทันทีเป็นอรหันต์ทั้งหมด แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงแนะนำพระอภิธรรมทั้ง7คัมภีร์ ตามที่พระจะสวดกลางคืน ถ้าสวดตอนเช้าก็ใช้ได้เป็นแม่บทย่อๆ ถ้าสวดคืนละเอียดหน่อย เมื่อพระสารีบุตรจำได้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็กลับไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเทศต่อ ก่อนที่จะไปจะบอกว่าสารีบุตรตะดูก่อนสารีบุตร เมื่อเธอฉันข้าวเสร็จ จงเรียกพระของเธอทั้งหมดเข้ามาประชุมกัน แล้วจงตั้งใจเทศอภิธรรมให้เขาฟัง เมื่อเขาฟังจบได้เป็นอรหันต์ทั้งหมด แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมสุคตไปแล้วพระสารีบุตรเป็นอัครสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงเข้าไปฉันข้าวเสร็จจึงเรียกพระมาประชุมกัน แล้วเทศอภิธรรมให้ฟัง บรรดาพระทั้งหมดฟังอภิธรรมก็บรรลุอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพุทธศาสนา นี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า เทศนี้ได้ครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งก็คือว่าในสมัยที่ค้างคาว500ตัว เขาฟังนั้นก็ฟังชอบใจเสียงทั้งบท ตั้งแต่พระเริ่มสวดจนทั้งยันหลับ ยกพอใจอภิธรรมทั้ง7บท แต่ในระหว่างในเวลาเดียวกันนั้นก็มีงูเหลือมแก่ตัวหนึ่ง นอนอยู่ข้างถ้ำงูเหลือมแก่ตัวนี้ไม่ได้ชอบใจทุกบทชอบใจบทเดียวคือบทปัจจักขันธ์ห้า เดี๋ยวก็สวดมาจากคุณสียังโสติติยังคันดิยังมาลงท้ายเพราะ ชอบใจบทเดียวแต่เรื่องนี้ยังไม่เทศเอาไว้เทศวันที่13ดีไหมยังไง เป็นนั้นว่าวันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนตอนเช้า เริ่มต้นก็ฟังอภิธรรม เป็นธรรมที่มีกุศลใหญ่มากอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา แต่ในเวลากลางคืน ตอนเช้าที่เป็นบทมาติกาก็ถือแม่บทสวดโดยย่อ คือ7บทย่อมาเหลือ2บท ไม่น้อย ตอนกลางคืนก็สวดละเอียดทั้ง7บท ถ้าบรรดาแต่พุทธบริษัททุกคนท่านเป็นคนไม่ใช่ค้างคาว เวลาท่านจะมาฟังสวดก็ทราบว่าพระที่สวดทุกองค์เป็นพระในพุทธศาสนา และประการในสองเสียงที่สวดก็เป็นเสียงธรรมะ ท่านทุกคนตั้งใจฟังธรรม ด้วยความเคารพ แต่นี่ในเมื่อค้างคาวเขาไม่รู้จักเสียงเขาไม่รู้ว่าเป็นเสียงธรรมะ เขาไม่รู้ว่าเป็นพระเขาไม่รู้ว่าเป็นธรรมะของพระเจ้า แค่เขาชอบใจในเสียงตายแล้วยังเป็นเทวดาได้ ลงมาอีกครั้งหนึ่งก็มาเกิดในสมัยพระเจ้าองค์นี้เป็นพระอรหันต์ได้ชั้นใด บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีกำไรมากกว่าค้างคาวมาก มีอานิสงส์มากกว่าคือหนึ่ง ทุกท่านก่อนที่จะมาตั้งใจคิดว่าจะมาฟังเทศน์หรือมาฟังธรรม ตั้งใจมาทำบุญ ในการที่สองเห็นพระ สงฆ์ในพุทธศาสนา นึกถึงพระเป็นสังฆานุสติ มีอานิสงส์มาก ในการที่สามฟังพระสวดเป็นธรรมานุสติมีอานิสงส์มหาศาล และทุกท่านก็ตั้งใจทำบุญทำกุศลด้วยความจริงใจ อานิสงส์ที่ท่านจะพึงได้ยิ่งกว่าค้างคาวมากหลายร้อยเท่า ฉะนั้นถ้าชาตินี้บังเอิญท่านทั้งหลายพลาดจากนิพพาน บังเอิญว่ากรรมบางอย่างมาปิดบังท่านไม่สามารถจะไปนิพพานได้ แต่ว่าจิตใจของท่านไม่ลืมอภิธรรม ก่อนจะหลับนึกถึงภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้า นึกถึงพระสงฆ์ที่เคยสวด นึกถึงบทพระธรรมที่เคยฟัง การนึกถึงบทพระธรรมไม่ต้องว่าไปทั้งหมดนะนึกอย่างเดียวว่าเราเคยฟังอภิธรรม ถ้าว่าทั้งหมดอาจจะว่าไม่ได้ เพียงแค่นี้จัดว่าเป็นสังฆานุสติกับธรรมานุสติ ก็นึกต่อไปว่าอภิธรรมและพระสงฆ์ที่มีมาได้ก็อาศัยพระเจ้าเป็นเหตุ ฉะนั้นจึงเป็นพุทธานุสติด้วย ที่ประการหนึ่งบุญของท่านทั้งหลาย ไม่ได้มีเฉพาะฟังอภิธรรมอย่างเดียว อันดับแรกที่กล่าวมาแล้วว่าท่านตั้งใจมาวัด มาเพื่อทำบุญจิตเริ่มเป็นกุศลแล้ว ตอนนั้นถ้าตายก็เป็นเทวดาไปทางฟ้าไปแล้ว พอเข้ามาถึงวัดเห็นสถานก่อสร้าง คิดว่าเป็นวัดของพุทธศาสนาพระเจ้าเป็นพุทธานุสติด้วยเป็นจาคานุสติด้วย เข้ามาถึงวัดไหว้พระพุทธรูป ก็เป็นบุญอีก เห็นพระสงฆ์ไหว้พระสงฆ์มีความเคารพในพระสงฆ์ ฟังพระสวดมีความเคารพในพระธรรม ฟังเสียงพระเทศน์มีความเคารพในเสียงพระเทศน์จะจำได้ไม่ได้ก็ตามใจ ถ้าจำได้ไปปฏิบัติก็ดีมาก อย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นมหากุศล นอกจากนั้นท่านหลายยังสมาทานศีล ศีลก็เป็นมหากุศล แล้วทุกคนใส่บาตรซื้อแกงมาช้อนเดียวสมมติว่าช้อนเดียว ใส่ในถ้วยของพระวันนี้จัดเป็นสังฆทานเป็นมหาทานใหญ่ รวมความบุญทั้งหลายที่ท่านได้ในวันนี้ถ้าจะนับโดยประมาณ จะกล่าวถึงอานิสงส์ก็นับประมาณไม่ได้เป็นมหากุศลใหญ่มาก จะบอกว่าเป็นเทวดากี่พันปีเป็นนางฟ้ากี่พันปีของเทวดา หรือเป็นพรหมเท่าไหร่นับไม่ได้ เพราะอานิสงส์ทั้งหมดแล้วรวมแล้วต้องไปนิพพาน แต่ว่าบังเอิญกรรมบางอย่างทำลายท่าน ชาตินี้ยังไปนิพพานไม่ได้ ท่านก็สามารถจะเกิดทันพระศรีอานที่ไม่ช้าก็จะมาตรัส ในเมื่อพระศรีอานมาตรัสพระศรีอานพระเจ้าพระพุทธเจ้าทุกองค์มีความรู้เหมือนกัน เหมือนกันทุกองค์หมายความว่าใครทำบุญอะไรไว้ ดีขนาดไหนมีสงมากขนาดไหนท่านรู้ว่าชาติไหนทำบุญอะไรไว้ อย่างพระพุทธเจ้ารู้ว่าพระของพระสารีบุตรเคยเป็นค้างคาว ถ้าเกิดเป็นเทวดาแล้วมาเกิดเป็นลูกชาวประมง เคยฟังอภิธรรมบทเดียว เมื่อเทศอภิธรรมจบก็จะเป็นพระอรหันต์ พระศรีอานก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านเป็นศพพระพุทธเจ้าท่านทรงเรียกว่าสัพพัญญูแปลรู้ทุกอย่าง ท่านจะรู้ทั้งบุญกุศลของเราที่ทำแล้วทั้งหมด ว่าบุญกุศลส่วนใหญ่ที่มีกำลังมาก สามารถจะบันดาลให้เราเป็นพระอรหันต์ได้พระเจ้าจะเทศจบบทบุญ บทของบุญบทนั้น เมื่อเราฟังจบก็สามารถจะเป็นอรหันต์ได้เช่นเดียวกันอรบรรดาพระพุทธหลายทุกท่าน การแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ มันก็ดีกว่าวาน คำว่าดีกว่าวานไม่ใช่เทศดีนะ วานนี้อาจจะเทศดีกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าเมื่อวานนี้ยิ่งเทศไปขาก็ชามาชามาชามา เกือบจะยกขาไม่ขึ้นขาขวา เมื่อชาหนักเข้ามันก็ปวด มันปวดแต่ขาไม่พอถ้าปวดต้องขี้ซะด้วย <laughs> แม่จะนึกในใจว่าขาก็ยกไม่ขึ้น ไอ้ท้องขี้ก็ปวดดีมันดีจะขี้บนธรรมาสน์นะ <laughs> นี่อั้นไม่ทันนะ ก็เป็นว่าการแสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท หวังว่าทุกท่านจงมีอยากคงมีความเข้าใจ ว่าวันนี้บุญใหญ่มีแก่ท่านแล้วจะนับประมาณบุญนี่หาไม่ได้ไม่รู้จะนับยังไง ว่าจะเกิดเป็นเทวดาตะกี่ชาติเป็นนางฟ้าตะกี่ชาติเป็นนกตะกี่ชาตินับไม่ได้ ขอสรุปย่อๆเอาแต่เพียงว่าถ้าหากว่าท่านตายจากความเป็นคน แต่ทุกคนอย่าลืมว่าทุกคนเกิดมามีบาป ไอ้คำว่าบาปนี่อย่าตามนึกถึงมัน ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าขึ้นชื่อคำว่าชั่วอย่าตามนึกถึงมัน มันบาปแล้วก็แล้วกันไปเคยบี้ยุงบี้มดบี้ปลวก บี้สัตว์ฆ่าปลาฆ่านกฆ่าอะไรก็ตามใจเถอะ มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันผ่านแล้วให้ผ่านกันไปไม่ตามนึกถึงมัน นึกถึงอย่างเดียวคือบุญกุศล นึกถึงว่าเราเคยฟังสวดอภิธรรมการฟังอภิธรรมที่ข้างคาวตายเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าได้เราก็ต้องเป็นได้ ต่อมาเมื่อมาเกิดเป็นคนเขาฟังอภิธรรมจบเดียวเป็นอรหันต์ได้เราก็ต้องเป็นได้ไปนิพพานเช่นเดียวกัน หรือไม่อย่างนั้น ถ้าคิดอย่างนี้มันฟุ้งเกินไปก็ตั้งใจคิดแต่เพียงว่า นึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วภาวนาพุทโธ เวลาก่อนจะหลับนะ เมื่อศีรษะถึงหมอนนึกถึงบุญทุกอย่าง เขาไม่ช่วยข้าพเจ้าเป็นผู้คลายจากความหลง หมายความก่อนที่จะตายให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ไม่มีทุกเวทนาหนัก แล้วก็นึกถึงพระเจ้าภาวนาพุทโธ ให้ใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธ ภาวนาสองสามครั้งหลับก็ช่างมันอย่าฝืน เมื่อตื่นขึ้นมาใหม่ๆก่อนจะลุกขึ้น นอนอย่างนั้นยังไม่ต้องขยับตัว จับลมหายใจออกหายใจเข้านึกว่าพุทธใจออกนึกว่าโธทั้งสองสามครั้ง เพียงแค่นี้ทำทุกวันบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ไม่ต้องทรมานร่างกาย เมื่อท่านตายจากความเป็นคนอย่างน้อยที่สุดจะเกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้านี่เป็นอย่างต่ำถ้าอย่างกลางท่านจะเกิดเป็นพรหม ถ้าบังเอิญเวลาที่ท่านจะตายเกิดไม่นิยมในร่างกายเห็นว่าร่างกายเป็นทุกข์ เราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้อีกท่านจะไปนิพพานทันที อารมณ์ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยต้นหน้านี้ เวลานี้ใกล้จะหมดเวลาแล้วก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดทางพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล ให้จงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ หากทุกท่านปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาทุกประการ อาตมาภาพรับทานวิสัชนามา ในวิธรรมคาถาก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีแต่ประการฉะนี้